สวัสดีค่ะ มีทีน่านะคะ ทีน่าจาก ซี เอ็ม ยู แอล ซี เอ็ม ยู แอล อ่ะ ให้ดูเลย อันนี้เป็นโลโก้ของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเราก็หมายถึงโรงเรียนของอาจารย์ทีน่ากับอาจารย์เกรซ ซึ่งมาสอนร่วมกันกับนักเรียนที่เมืองไทย เป็นโรงเรียน Metaphysics นะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ ที่เราสอน แล้วไม่ใช่สอนเกี่ยวกับจิตวิญญาณอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับโค้ช life coach ของคุณ และสอนให้คุณทำยังไง ให้คุณเนี่ยปล่อยไอ้โปรแกรมที่มัน negative programming ของเก่าออกนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยส่องแสงสว่างขึ้น แล้วเราจะสามารถไปช่วยคนอื่นได้ด้วย นอกจากที่เราปฏิบัติทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น ทั้งทางกายทางใจทางร่างกายและทุกอย่างนะในชีวิตคุณ เราจะทำให้เราเนี่ยไม่โฟกัสอยู่ในมิติสามแต่อยู่ในมิติสามขึ้นไปหรือสี่ห้าขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นคืออ่าโรงเรียนเราเกี่ยวกับสอนเกี่ยวกับทางนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนหลายคนที่เรียนอยู่ปัจจุบันนี้ดีมากๆเลยค่ะ เขาปฏิบัติได้ดีมากๆ แล้วก็รู้สึกเขาจะมีความสุขแล้วก็ enjoy class มาก และเก่งมากๆเลย โอเคนะคะ คลิปอันนี้ทีน่าก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องชั้น Reiki Healing นะคะ Reiki Healing เนี่ยมันมีหลายอย่างนะมันมีหลายแบบนะ แบบที่บางคนอาจจะรู้จักที่เป็นอันแรกที่ออกมาเขาเรียกว่า Usui Reiki U S U I นะคะ Reiki แล้วก็เปิดมาทางอเมริกาก็นานมาละหลายสิบปีมาแล้วนะคะ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีแบบ Kundalini Kundalini Reiki อ่าอ่า Animal Reiki Angel Reiki แล้วก็โอ้ยมันมีเต็มไปหมดเลยค่ะคนเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคลิปวันนี้ทีน่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่อง Reiki ที่โรงเรียน ซี เอ็ม ยู แอล เราสอนนะคะเพราะทีน่าเนี่ยเคยสอนมา Reiki หลายอย่างนะคะ Reiki ที่ว่าคนทุกคนจะรู้จักรู้จักกันเยอะก็ Usui Reiki นะคะ ก็เป็น Reiki ที่ว่ามาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ symbol symbol เป็น Japanese symbol ที่ว่าเขียนเอาไว้เวลาช่วยรักษาคน แล้วก็ access uh, universal uh, energy หรือ power แสงของข้างบนผ่านร่างกายเรา และผ่านมือของคุณให้รักษาคนอื่นนะคะ แต่ว่าในชั้น Reiki ของทีน่าเนี่ยทีน่าจะสอนมากกว่านั้นอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ไอ้นี่ก่อนโปรแกรม สี่ สัปดาห์ที่ Reiki Class ที่เราจะเริ่มสอนในเดือนกุมภารู้สึกจะเริ่มต้นเดือนหน้าที่เราจะเริ่มชั้นอันนี้นะคะเราก็พยายามจะอธิบายว่าจะมีสอนอะไรมากเพราะนักเรียนก็อยากรู้กันนะคะ โอเค นี่เปิดไอ้นี่เป็นภาษาอังกฤษแต่ทีน่าจะอธิบายให้ฟังว่าคืออะไร ในชั้นนี้ Reiki Healing นะคะ สัปดาห์แรกเราก็จะสอนว่าอะไร Reiki Usui Reiki Usui Reiki นี่คืออะไรนะมาจากไหน จะเล่าประวัติ history เกี่ยวกับ Reiki อันนี้ให้เลยนะคะ ในชั้น แล้วก็ความแตกต่างกับ Reiki ทุกชั้นคืออะไรนะคะ แล้วทำยังไงนักเรียนถึงสามารถที่จะ access energy จากข้างบนจากมิติห้าขึ้นไป และจากตัวผู้ของเราเนี่ยเพื่อมารักษาตัวเองและรักษา คนรอบๆตัวเรานะคะ สัปดาห์ที่สองนะคะอาอาจารย์จะสอนให้ให้ให้สแกน จักระของคุณหรือจักราเจ็ดจักระแล้วก็สแกนออร่าของคุณกับของคนอื่นนะคะ แล้วก็ให้เรียนเกี่ยวกับไอไอ organs หรือส่วนทุกอย่างข้างในของคุณนะหนึ่งในคุณมี organ เกี่ยวหัวใจอ่าปอดท้องนะให้เราสแกนแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยแล้วดูว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติไหมแล้วทำไงถึงรักษาได้นะคะ สัปดาห์ที่สามอ่าเราจะให้สอนให้ทุกคนเนี่ย โฟกัส จักราแต่ละจักราอ่าจากจักระหนึ่ง ถึงเจ็ด นะคะว่า each chakra ทุกๆจักระเนี่ยมันมีความหมายคืออะไร และมันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับ มิติสามของเราในการเงินการงาน หรือว่าเกี่ยวกับ energy ของคุณเอง ถ้า energy ของคุณเนี่ยคล้ำลบ คุณก็ไม่ใช่ดิ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีเข้ามาแล้วคุณอาจจะเป็นโรคได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราใช้ไอ้ energy healing เนี่ยแหละ Reiki healing เนี่ยช่วยปัดมันออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสจักระตรงละ อันละอย่างจักระหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขึ้นไปนะคะและจะเรียนความหมายด้วย เพราะหลายคนนักเรียนหลายคนอยากรู้เอออาจารย์สีแดงนี่หมายถึงอะไร สีส้มหมายถึงอะไร สีเหลืองหมายถึงอะไรนะแล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวกับสุขภาพคนเกี่ยวกับสุขภาพทางกายทางใจความรู้สึกความคิดนะคะจะเป็นการละเอียดอันนั้นหมายถึง อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนทุกคนจะได้เข้าใจเวลาเห็นสีเห็นอะไรเห็นจักระดูจักระหมุนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มีการใช้ pendulum ด้วยนะคะ ที่ว่า test ดูเช็คดูว่า energy คุณหมุนดีไหมนะ แล้วก็จะสอนให้อ่านจักระแล้วก็ออร่ายังไงนะคะ โอเค แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายก็จะสอนให้ใช้ symbol นะคะ Usui symbol ที่เขาใช้กันนะ Japanese symbol เนี่ยใช้ยังไงนะคะ คุณจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วก็จะใช้คำ คำที่เสริมนะที่ช่วยทำให้คุณเนี่ย หายดี แล้วก็เสริมสุขภาพ เสริมเรื่องการเงินการงานความรักทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสี่สัปดาห์ที่เราจะสอนโปรแกรมของเรา Reiki Healing นะคะ ถ้าสนใจคุณก็ติดต่อกับอาจารย์ Grace นะคะ ลิงก์ที่เข้า ยู ซี เอ็ม ยู ซี เอ็ม แอล อ่า ยู ซี เอ็ม แอล ในโรงเรียนของเรานี่ ก็อยู่ใน under description เนี่ย คุณ scroll down เลยนะ ใต้วิดีโอเนี่ย เดี๋ยวจะ ใต้ข้างล่างวิดีโออันนี้นะคะ อ่าทีน่าก็มีใส่ลิงก์ที่ไป Facebook ของเราเป็น ซี เอ็ม ยู แอล ถ้าคุณสนใจ หรือไม่ก็ Bangkok Metaphysics อ่าสองเพจเนี่ยจะมี list class หลายหลายชั้นเลยนะคะ แล้วคุณสนใจทางไหน คุณก็ติดต่ออาจารย์ Grace ได้เลยนะคะ แกเป็นคนรับนักเรียนเข้าโรงเรียน โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปอันนี้ก็คลิกไลค์ subscribe แชร์วิดีโอด้วยค่ะ ขอบคุณมาก until next video นะคะ ขอบคุณค่ะ bye.